ปลาทองท่องนิยาย
บทที่สี่สิบสอง อีกฟากหนึ่งเฉิงอี้จินเห็นว่าไม่มีใครเข้ามาวุ่นวายจึงทำการได้อย่างราบรื่น สูนักข้าโยนออกไปแล้วจูงกลับมาเกรงว่าคงไม่ได้สำหรับข้า ข้าคิดว่าไม่ได้ทำอะไรผิดถ้าอยากจะให้ขออภัยให้ท่านพ่อจะมาบอกข้าเอง พูดจบเฉิงอี้จินก็เลิกคิ้วขึ้น ซือจือยังไม่ยอมลุกขึ้นอีกหรือ ตีชิงมีพลังขึ้นมายืดหลังตรงผู้ยังโอหัง ข้าไม่ลุกข้าบอกเจ้าว่าข้าคือซื่อจือจวนไฉกัวกงเจ้าทำกับข้าเช่นนี้ท่านพ่อท่านย่าข้าไม่ปล่อยเจ้าไปแน่นอน ตีฉิงพูดจบก็ส่งสายตาโกรธเคืองไปยังตี้เยียหลินไม่รู้เป็นเพราะอาการน้อยใจหรือว่าขอความช่วยเหลือตี้เหยียนหลินถอนใจอย่างจงใจเขารู้อยู่แล้วว่าไม่มีใครควบคุมตี้ชิงได้เขากำลังให้องครักษ์ไปอุ้มตี้ชิงขึ้นมาหลังจากกลับจวนคอยอบรมสั่งสอนด้วยกฎตระกูลก็ได้ยินเฉิงอี้จินพูดอย่างไม่รีบไม่ร้อนว่า อ๋อถ้าพูดเช่นนี้ซื่อจือชอบนั่งบนพื้นมากสินะตามหลักแล้วตี้ซื่อจือเป็นแขกแขกมีคำขอร้องจวนโหมีหรือจะไม่รับอย่างไรเสียบนพื้นหินก็เย็นซื่อจือนั่งนานไป เกรงว่าจะไม่สบายได้นี่คือการยอมอ่อนข้อให้แล้วตีชิงอย่างไรก็เป็นชีวิตจิตใจของจวนกัวกงเฉิงอี้จิ้นข่มขู่ก็ส่วนข่มขู่แต่จะให้จี้ชิงได้รับความเจ็บช้ำใจได้อย่างไรตีเหยียนหลินคิดว่านางเป็นหญิงสาวอายุ สิบสี่สิบห้า ปีสามารถทำถึงขั้นนี้ไม่ง่ายอย่างยิ่งแล้วส่วนตี้ชิงก็ได้ใจอย่างยิ่งผลปรากฏว่าเพียงชั่วครู่ก็ได้ยินเฉิงอี้จิ้นพูดว่า ตู่รั่วไปหยิบเบาะนิ่มมาให้ซื่อจือต้องเลือกแบบที่ไม่อมความเย็นให้ความอบอุ่นได้ซื่อจือชอบนั่งบนพื้นก็ให้เขานั่งจนพอใจ สีหน้าได้ใจของตี้ชิงกระด้างไปในทันทีตีเหยียนหลินคิดไม่ถึงว่าเหตุการณ์จะเป็นเช่นนี้ตกตะลึงไปเช่นกันเฉิงอี้โม่เห็นเหตุการณ์ก็กัดริมฝีปากพูดว่า ตีซื่อจืออย่างไรก็เป็นบุตรชายเพียงคนเดียวของจวนชัยกัวกงพี่หญิงทำเช่นนี้ไม่ค่อยเหมาะสมกระมัง เฉิงหยวนจิงชำเลืองมองเฉิงอี้โม่แวบหนึ่งเฉิงอี้โม่เห็นสายตาเช่นนี้แล้วคำพูดที่เหลือก็ติดอยู่ในลำคอทันทีพูดอะไรไม่ออกอีกเฉิงหยวนจิงเลื่อนสายตากลับพูดเสียงเรียบว่า พวกเจ้าอย่าสร้างความวุ่นวายให้นาง ก็จะไม่เกิดเรื่องอะไรขึ้น เฉิงหยวนจิงพูดเช่นนี้ ตีเหยียนหลินที่เป็นบิดาทำได้เพียงอดทนยืนมองอยู่ด้านข้าง ไม่ช้าตู่ลั่วก็ถือเบาะรองนั่งหนาอันหนึ่งกลับมา เฉิงอีจินเชิดปลายคางขึ้นพูดว่า ไปวางบนขั้นบันไดให้ซื่อจือ ซื่อจือชอบดื่มชาอะไร ข้าจะให้สาวใช้ส่งมาให้เจ้า ถ้านั่งแล้วรู้สึกเบื่อ จะส่งนิทานสามสี่เล่มมาให้ซื่อจือดีหรือไม่ ตู่ลั่ววางเบาะรองนั่งที่หนาและนุ่มเอาไว้บนพื้น อยู่ข้างกายตี้ชิงพอดี ตี้ชิงจะทนรับอารมณ์นี้ได้อย่างไร น้ำตาคลอร้องไห้อีกครั้งในทันที เฉิงเอินเป่าเห็นเฉิงอีจินก็รู้สึกกลัว เขาเห็นตี้ชิงแย่แล้ว ตนเองคิดจะลอบหนีไป ทว่าเพิ่งขยับเท้า สายตาของเฉิงอี้จินก็จ้องมองมาอย่างแม่นยำ น้องสาม เจ้าจะไปที่ใด เฉิงเอินเป่าจะกล้างัดข้อได้อย่างไร เขาหมุนตัวมาก้มหน้า พูดอย่างเศร้าสลดว่า พี่หญิงใหญ่ ข้าผิดไปแล้ว ข้าไม่ควรจูงสุนัขมาในสวนดอกไม้ ข้าจะไปคัดตำราสำนึกผิดเดี๋ยวนี้ เฉิงอี้จินคิดว่ายังมีมันสมองอยู่บ้าง รู้จักสำนึกผิดเอง ดีกว่านางมาลงโทษ สีหน้าของนางผ่อนคลายลงเล็กน้อย ยิ้มยังอ่อนโยนมาก น้องสามรู้สึกผิดก็ดีแล้ว แต่เจ้ากับตี้ซื่อจือสนิทกันที่สุด เจ้าไปแล้วตี้ซื่อจือนั่งอยู่ที่นี่คนเดียว ไม่น่าเบื่อมากหรือ เฉิงเอินเป่ายากนะจะฉลาดสักครั้ง เขาเข้าใจความหมายของเฉิงอี้จินในพริบตา เฉิงเอินเป่าดึงตัวตี้ชิงขึ้นมาทันทีที่พูดว่า ข้ากับเขาจะไปคัดตำราด้วยกัน พี่หญิงใหญ่ พวกเราไปละ เฉิงเอินเป่าพูดจบ ก็วิ่งไป ตีชิงขวาบันไดได้ ก็ลุกขึ้นวิ่งตามไปเช่นกัน เด็กสองคนแย่งกันวิ่งนำหน้า เสียงวิ่งดังตึงๆ บ่าวไพร่ด้านหลังพากันตะโกนว่า คุณชายวิ่งช้าสักนิด ระวังหกล้มขอรับ เฉิงหยวนจิงได้เห็นละครที่ยอดเยี่ยมฉากหนึ่ง ในดวงตามีรอยยิ้ม ส่วนความรู้สึกของตี้เหยียนหลินในตอนนี้ ใช้คำว่าตะลึงยังไม่พอ จะบรรยายสิ่งที่เห็น บุตรชายของเขาเลี้ยงดูมาหกปี หลายปีนี้ต่อให้เป็นตอนที่มารดา ผู้ให้กำเนิดของตี้ชิงยังอยู่ ก็ไม่เคยเห็นตี้ชิงยอมรับผิด ตอนอยู่ที่จวนอี้ชุนโห ตี้เหยียนหลินกลับได้เห็นบุตรชาย ยอมรับผิดอ่อนข้อให้ เฉิงอีจินไม่รู้ว่าสายตาของคนข้างหลังซับซ้อนเพียงใด นางประสานสองมือ หลุบตามองเด็กดื้อสองคนวิ่งไปไกล นางหัวเราะเบาๆในใจ เป็นจริงดังคาด ไม่มีเด็กดื้อที่ควบคุมไม่ได้ มีเพียงผู้ปกครองเด็กดื้อที่ไม่ยอมทำอะไร ดูสิ นี่ก็เชื่อฟังมากไม่ใช่หรือ หลังจากตี้ชิงกับเฉิงเอินเป่าวิ่งไปไกลแล้ว เฉิงอี้จินก็หมุนตัวมา เห็นคนที่เหลือใช้สายตาเหมือนมองตัวประหลาดมองนางอยู่ เฉิงอี้โม่แอบชำเลืองมองตี้เหยียนหลินแป๊บหนึ่ง เห็นตี้เหยียนหลินไม่พูดจา เฉิงอี้โม่ไม่แน่ใจว่าไฉกัวกงโกรธหรือไม่ นางพูดกับเฉิงอี้จินอย่างอ้อมค้อม และตำหนิด้วยระวังตัว พี่หญิงใหญ่ พี่พูดกับซื่อจือน้อยเช่นนี้ได้อย่างไร เขาเป็นซื่อจือจวนไฉกัวกง ไฉกัวกงยังอยู่ที่นี่ ซื่อจือเป็นอย่างไรไม่ใช่เรื่องที่พวกเราสามารถพูดได้ เฉิงอี้โม่พูดจบ ก็หันไปมองตี้เหยียนหลินพูดว่า ไฉกัวกง พี่สาวข้าไม่ได้ตำหนิซื่อจือ นางแค่หวังดี มิมีประสงค์ร้าย ไฉกัวกงอย่าได้โกรธเลย เฉิงอี้จินได้ฟังคำพูดนี้ก็ไม่พอใจอย่างมาก นางชำเลืองมองเฉิงอี้โม่แวบหนึ่งพูดว่า น้องหญิงรองทำอะไรอยู่ ขออภัยแทนพี่อย่างนั้นหรือ ใช่แล้ว ข้ารู้ว่าพี่หญิงทำไปเพราะความเคยชิน มิมีประสงค์ร้าย แต่ซื่อจือไม่ใช่เด็กในจวนพวกเรา พี่จะสั่งสอนซื่อจือ จวนไฉกัวกงได้อย่างไร ไฉกัวกงใจกว้าง ท่านอย่าได้ถือสาอะไรพี่สาวข้าเลย เฉิงอี้จินขี้เกียจฟังจนจบ พูดตัดบทด้วยรอยยิ้ม ข้าทำอะไรผิด ต้องให้เจ้ามาขออภัยแทนข้าด้วยหรือ เฉิงอี้โม่ตะลึงไป เห็นได้ชัดคิดไม่ถึงว่าเฉิงอี้จินจะพูดเช่นนี้ นางมองเฉิงอี้จิน อย่างไม่อยากเชื่อสิ่งที่ได้ยิน พี่หญิงใหญ่ ข้าแค่หวังดีต่อพี่นะ หวังดีต่อข้า ดังนั้นเจ้าก็ตัดสินใจแทนข้าหรือ เฉิงอี้จินเดินเข้ามาใกล้ บ่าวสองฟ้าก็เปิดทางให้ นางชำเลืองมองเฉิงอี้โม่แวบหนึ่ง แล้วก็พูดว่า ยังไม่ต้องพูดถึงว่าข้าไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ต่อให้ข้าทำอะไรผิด การแบกรับผลลัพธ์ หรือคำนับขออภัย ก็ควรเป็นการตัดสินใจของข้า จะต้องให้เจ้ามาขออภัยแทนข้าได้อย่างไร สถานการณ์ตึงเครียดไปทันที เฉิงอี้โม่แม้จะถือสาเฉิงอี้จิ้นอย่างมาก แต่นางคิดว่าโดยเปลือกนอก ทั้งสองคนควรรักษาท่าทางพี่น้องที่รักใคร่กัน ใครจะคิดว่าเฉิงอี้จิ้นกลับหักหน้านางอย่างไร้น้ำใจ ต่อหน้าคนมากมายเช่นนี้ นางค่อนข้างเก้อกระดาก บนใบหน้าแสดงความเจ็บช้ำ เศร้าสลดใจในทันที ข้าหวังดีต่อพี่ ไฉกัวกงจะได้ไม่ถือโทษ ตีเหยียนหลินได้ยินแล้ว จึงรีบพูดว่า ข้าไม่ได้คิดจะกล่าวโทษคุณหนูใหญ่ ตรงกันข้าม ข้าควรขอบคุณคุณหนูใหญ่จึงจะถูก บุตรชายข้าดื้อรั้น วันนี้โชคดีที่ได้คุณหนูใหญ่เฉิง ถ้าบุตรชายข้าทำสิ่งใดร่วงเกินไป ขอให้คุณหนูอภัยด้วย เฉิงอี้โม่มีท่าทางไม่อยากเชื่อในทันที นางเดิมทีก็ไม่เข้าใจ แต่หลังจากมีบุตรชายในชาติก่อน นางจึงเข้าใจว่าเหตุใดใต้หล้านี้ จึงมีลูกคหบดีชอบเที่ยวเตร่มากมายอย่างนั้น บุตรชายเรียกว่าเป็นชีวิตของนางก็ไม่ผิด หากมีคนกล้าอบรมสั่งสอนบุตรชายนางต่อหน้า เฉิงอี้โม่ต้องแลกชีวิตกับคนผู้นั้นแน่นอน ไฉกัวกงมีบุตรชายเพียงคนเดียว ควรจะยิ่งเห็นเป็นสิ่งล้ำค่าจึงจะถูก เฉิงอี้จิ้นตำหนิตี้ชิงต่อหน้าคนอื่น ไฉกัวกงกลับไม่โกรธหรือ เป็นไปได้อย่างไร เฉิงอี้จิ้นพยักหน้ารับคำอย่างไม่ละอาย แล้วก็พูดว่า เดิมทีตี้ซื่อจือเป็นแขก เขาจะได้รับการอบรมสั่งสอน ได้เป็นอย่างไรจากจวนไฉกัวกง ไม่ว่าอย่างไรก็ต้องให้ข้าที่เป็นคนนอก ยื่นมือเข้าไปเกี่ยวข้อง ทว่าวันนี้อยู่ในเขตจวนโหเรา ข้างกายยังมีน้องสามของข้าอีกด้วย ข้าจะให้เกิดเรื่องกับพวกเขาในจวนโหไม่ได้ ไฉกัวกงคงไม่โทษ ที่ข้าข้ามหน้าข้ามตากระมัง ตีเหยียหลินส่ายหน้า ไม่เลย ข้าต้องกล่าวขอบคุณคุณหนูใหญ่เฉิงที่ยึดสุนัขของเขา บังคับให้เขาไปคัดตำรา พูดจบตี้เหยียหลินก็ถอนหายใจยาว ถ้าเขาอยู่ในจวนกัวกงแล้ว เชื่อฟังเช่นนี้ จะทำให้ผู้ใหญ่กลุ้มใจ จนผมขาวโพลนได้อย่างไร พูดโดยไม่ปิดบัง เพื่อควบคุมสั่งสอนบุตรชาย ไม่เอาไหนคนนี้แล้ว ข้าตีก็ตีแล้ว ด่าก็ด่าแล้ว แต่ก็ไม่เป็นผลอะไร เพื่อเขาแล้ว ข้าเสียแรงใจ เสียความคิดมากจริงๆ เฉิงอี้โม่ได้ยินก็พูดปลอบใจว่า ไฉกัวกงไม่ต้องร้อนใจ ซือจือยังเด็ก รอให้โตขึ้นย่อมรู้ความเอง เด็กชายก็เป็นเช่นนี้ ตอนเด็กยิ่งดื้อซน โตโตจะยิ่งเก่ง ตีเหยียนหลินถอนใจ แต่เห็นสีหน้าของเขาแล้ว เหมือนจะเห็นด้วย นี่เป็นมุมมองของคนทั่วไป เด็กชายจะรู้ความช้า ตอนเด็กแล้วแรกเป็นเรื่องธรรมดา โตขึ้นก็ดีเอง เฉิงอี้จิ้นมองท่าทางของเฉิงอี้โม่ และมองตี้เยียนหลิน ที่มีสีหน้าเห็นด้วย รู้สึกว่านี่เป็นเรื่องที่น่าขันที่สุดในใต้หล้า เด็กชายกับเด็กหญิงไม่เหมือนกัน รอให้โตถึงอายุช่วงหนึ่ง ก็จะเปลี่ยนความคิดไปทันใด กลายเป็นคนรู้ความอย่างนั้นถือ นี่จะเป็นไปได้อย่างไร ตอนเด็กดูแลควบคุมไม่ดี ยังนับเป็นเพียงการอาศัยอำนาจรังแกคน ใช้อำนาจตามใจตน ทว่าหากเติบโตไปแล้ว คงเห็นชีวิตคนเป็นต้นหญ้า ไม่เห็นกฎหมายอยู่ในสายตาแล้ว นี่มักจะดูแลควบคุมตี้ชิงได้ไม่ดี ย่อมหนีไม่พ้นความคิดเช่นนี้ของตี้เยียนหลิน เหมือนว่าคำพูดของเฉิงอี้โม่สะกิดเรื่องในใจของตี้เยียนหลิน เขาพูดบ่นอีกมากมาย ถอนใจอย่างหนักกับการที่บุตรชายอบรมสั่งสอนได้ไม่ดี เฉิงอี้จินฟังอยู่สักครู่ ก็พูดอย่างช้าๆว่า ไฉกัวกงพูดว่าควบคุมซื่อจือไม่อยู่ เป็นเพราะท่านควบคุมไม่อยู่จริงๆ หรือไม่คิดจะควบคุมกันแน่ เฉิงหยวนจิงเลิกหางคิ้ว ก้มหน้ามองเฉิงอี้จิน สีหน้าดูแปลกใจ ตีเหยียนเห็นท่าทางตกใจอย่างมาก เฉิงอี้โม่ได้ยินก็ขมวดคิ้ว มองไปทางเฉิงอี้จินทันที พี่หญิง เหตุใดจึงว่ากัวกงเช่นนี้ กัวกงวุ่นอยู่กับงานราชสำนัก หลังเลิกงานต้องมาอบรมสั่งสอนบุตรชายตนเองอีก เรียกได้ว่าเป็นตัวอย่างคนเป็นบิดา พี่หญิงพูดเช่นนี้ไร้ความรับผิดชอบเกินไปแล้ว เฉิงอี้จินไม่ร้อนรน เหมือนไม่กังวลเลยว่าคำพูดเหล่านี้จะล่วงเกินตี้เหยียนหลิน เรื่องวันนี้กัวกงก็เห็นแล้ว ซื่อจือใช่ว่าจะไม่ฟังคำของผู้ใหญ่ แค่ดูคนก็พูดได้ว่ามีความอดทนหรือเด็ดขาดหรือไม่เท่านั้น ข้าเป็นเพียงคนนอกยังทำเช่นนี้ได้ กัวกงเป็นบิดาของซื่อจือจะควบคุมได้ไม่อยู่ได้อย่างไร ตี้เหยียนหลินเหมือนถูกฟ้าผ่าไม่ได้พูดอะไรอยู่นาน เฉิงอี้โม่สีหน้าไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง พี่หญิงพูดเช่นนี้คิดส่งเด็กเกินไป เด็กเลยจะได้รับความตกใจไม่ได้ ควบคุมเข้มงวดเกินไป จะทำให้เด็กตกใจ ถ้าเช่นนั้นวันนี้ พี่หญิงให้ซื่อจือนั่งบนพื้น เช่นนี้จะได้อย่างไร ซื่อจือกับน้องสามยังเด็ก คอยๆให้คนคอยพูดเกลี้ยกล่อมข้างกาย พวกเขาก็รู้ความเอง เฉิงอี้จิ้นหัวเราะ นางไม่เคยพูดเหตุผลกับคนโง่ เฉิงอี้โม่พูดอะไรก็ตามนั้นเถิด นางเงยหน้าขึ้น เห็นเฉิงหยวนจิงที่อยู่ข้างกาย ทันใดนั้นก็รู้สึกสงสัยในความคิดด้านการอบรมสั่งสอนขององค์รัชทายาท จึงถามว่า ท่านอาเก้า ท่านคิดว่าอย่างไร เฉิงหยวนจิงก้มหน้าลง เห็นดวงตาสุกใสของเฉิงอี้จิน รู้ว่าสิ่งที่นางคิดไม่ใช่เรื่องดีแน่นอน เขาชำเลืองมองนางด้วยสายตาเรียบเฉยแวบหนึ่ง แล้วก็ถามว่า เจ้าสนใจเรื่องนี้ไปทำไม เฉิงอี้จินหัวเราะ พูดล้อเล่นว่า ข้าก็แค่เป็นห่วงบุตรของท่านอาเก้า ถ้าวันหน้าบุตรชายคนโตของท่านอาเก้าคลอด ข้าย่อมเป็นคนแรกที่อยากให้เขามีความเก่งกาจ เฉิงอี้จินยิ้มทีเล่นทีจริง ถึงแม้นางจะพูดหยอกเย้า แต่คำพูดนั้นก็เป็นความจริง บุตรของเฉิงหยวนจิงมีผลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพการวันหน้า เฉิงอี้จินคาดหวังจากใจจริงว่าองค์รัชทายาทจะรู้ว่าอะไรควรทำ อะไรไม่ควรทำ อย่าได้เป็นเหมือนจวนไฉกัวกง ที่เลี้ยงดูภัยร้ายเช่นนี้ออกมา ตีชิงอย่างไรก็เป็นเพียงลูกหลานขุนนางมีความชอบ ต่อให้เหลกเหลวเพียงใดก็เป็นภัยของทางบ้าน แต่หากเป็นบุตรชายของเฉิงหยวนจริง นั่นคือภัยของแผ่นดินแล้ว เฉิงอี้จินเพียงคิดจะหาสามีที่หล่อเหลา มีอนาคต ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขมั่นคงเท่านั้น ใครควรเพื่อบุตรของนางแล้ว เฉิงอี้จินหวังเป็นอย่างยิ่งว่าบุตรชายของเฉิงหยวนจริงจะได้ดี คำพูดนี้ด้วยฐานะอาหลาน ฟังแล้วไม่มีอะไร แต่หากเป็นระหว่างชายหญิงทั่วไป ก็มีความหมายแฝงอยู่บ้าง เฉิงหยวนจิงเดิมทีอยากจะเตือนอย่าให้นางพูดจาส่งเดช แต่พอเห็นดวงตาสดใสท่าทีเคร่งขรึม แต่เดิมก็มีรอยยิ้มโดยไม่รู้ตัว เขามองเฉิงอี้จิ้นอย่างจนใจ งอนิ้วดีดกลางหว่างคิ้วของนาง ห้ามพูดจาส่งเดช ตี้เหียนหลินยืนมองท่าทางของเฉิงหยวนจิงกับเฉิงอี้จิ้นอยู่ด้านข้าง มักจะรู้สึกว่าบรรยากาศระหว่างพวกเขาสองคนดูแปลกอย่างบอกไม่ถูก ตี้เหยียนหลินขมวดคิ้ว โยนความคิดเหลวไหลนี้ทิ้งไว้เบื้องหลัง พวกเขาเป็นอาหลานในสายเลือดเดียวกัน พูดคุยสนิทสนมกันบ้าง ก็เป็นเรื่องธรรมดากอบกับเฉิงหยวนจิงกับเฉิงอี้จิ้นอายุไม่ต่างกันนัก จึงมองดูแล้วคล้ายกับคู่มั่น พูดหยอกเย้ากันมากกว่า การมาเยือนจวนอี้ชุนโหสั้นๆเพียงครึ่งวัน ก็สร้างความทรงจำที่ลึกซึ้งให้แก่ตี้เหยียนหลิน จนกระทั่งเขากลับจวนกัวกง ในสมองยังคิดถึงเรื่องสกุลเฉิงอยู่ ไม่รู้เพราะเหตุใดภาพก่อนกลับที่เฉิงอี้จินกับเฉิงหยวนจิงพูดคุยหยอกเย้ากัน เฉิงหยวนจิงดีดหน้าผากของนาง จึงติดอยู่ในใจตี้เหยียนหลินไม่จางหาย เขาเคยแต่งงาน เคยผ่านสตรีมามากมาย ย่อมแตกต่างจากหนุ่มน้อยที่ยังไร้ประสบการณ์ เขาไวต่อความรู้สึกในเรื่องชายหญิง จึงสังเกตเห็นจุดผิดแปลกของเฉิงหยวนจิงกับเฉิงอี้จิ้นอาหลานคู่นี้ได้ดียิ่งขึ้น หากพูดว่าเฉิงอี้จิ้นกตัญญูต่อผู้เป็นอา ก็ยังพอพูดถูไถ่ไปได้ แต่ท่าทางของเฉิงหยวนจิงไม่ได้เป็นเช่นอาที่มีต่อหลานสาวแน่นอน อาคนใดจะมีความอดทนตามใจกับหลานสาวเช่นนี้ได้ ต่อให้เป็นบุตรสาวที่เลี้ยงดูมา เวลามองนางก็จะเป็นความรักเอ็นดู ตั้งแต่หัวจรดเท้า มิใช่ความชื่นชมอย่างคนรุ่นเดียวกัน สายตาที่เฉิงหยวนจิงมองเฉิงอี้จิ้นเห็นได้ชัดว่าพร้อมเล่นสนุกกับนางอย่างคาดหวัง ชื่นชมและตามใจอย่างเห็นได้ชัด ตีเหยียนหลินคิดเรื่องนี้ตลอดไป ตอนไปเคารพฮูหยินผู้เฒ่าตี้ก็มีอาการใจลอยอยู่บ้าง ภายในห้องฮูหยินผู้เฒ่าตี้กำลังตั้งอาหาร ตีชิงซุกอยู่ในอ้อมกอดของฮูหยินผู้เฒ่าตี้พูดว่าร้ายเฉิงอี้จิ้นไม่หยุด ที่จวนอี้ชุนโหมีหญิงคนหนึ่งน่ารังเกียจเป็นพิเศษ ข้าปล่อยเจ้าเห่าฟ้าวิ่งแค่สองรอบ มีรู้ไปขวางตานางได้อย่างไร นางจึงให้คนโยนเจ้าเห่าฟ้าออกไป ข้าไม่อนุญาต นางก็ให้ข้านั่งบนพื้น ยังขวางไม่ให้คนอื่นเข้ามาหาข้าอีกด้วย ฮูหยินผู้เฒ่าตี้ฟังแล้วก็หัวใจบีบรัดนางลุกตรงทรวงอกรีบเกาะตี้ชิงแล้วถามว่าหลานรักเจ้านั่งบนพื้นหรือบนพื้นสกปรกเจ้าผิวละเอียดเนื้อนุ่มเช่นนี้จะทนรับไหวได้อย่างไรรีบมาให้ย่าดูสิกลเขียวหรือไม่ ตี้ชิงไม่รู้ว่าเป็นอะไรจึงเกิดอาการอิดออดขึ้นมามิยอมให้ฮูหยินผู้เฒ่าตี้ผิดเปิดชายเสื้อของเขาเขากระโดดลงจากตัวของฮูหยินผู้เฒ่าตี้พูดว่า ข้าไม่เป็นไรไม่ต้องดูแล้ว เช่นนั้นจะได้อย่างไร ฮูหยินผู้เฒ่าตี้โวยวายให้สาวใช้ไปหยิบยาขี้ผึ้งและให้บ่าวหยิบป้ายจวนกัวกงไปเชิญหมอหลวงมาทำจนทุกคนวุ่นวายไปทั่วนายหญิงรองตี้เช็ดน้ำตาถามไปด้วยพูดว่า ข้าไม่ทันระวังเพียงชั่วครู่ก็ทำให้ซื่อจือได้รับบาดเจ็บข้าไม่มีหน้ามีชีวิตอยู่ต่อไปแล้วสาวใช้และหญิงรับใช้สูงวัยตั้งมากมายคอยดูอย่างเป็นเช่นนี้วันหน้าฮูหยินคนใหม่เข้าจวนชิงเก๋อเอ๋อต้องให้แม่เลี้ยงคนใหม่เลี้ยงดูมิใช่จะถูกตีถูกว่าโดยพวกเราไม่รู้หรือ คำพูดนี้สะกิดปมในใจฮูหยินผู้เฒ่าตี้พอดีนางสูดลมหายใจสั้นผ่อนยาวอย่างกังวลตีเหยียนหลินเดิมที่ใจลอยไปไกลพอได้ยินคำพูดว่าฮูหยินคนใหม่ไม่รู้เหตุใดจึงได้สติขึ้นมาหลังจากเขาได้สติเห็นภาพความวุ่นวายตรงหน้าคิ้วเข้มก็ยกสูง นี่ทำอะไรกัน มีสาวใช้คิดประจบรีบพูดเติมรสเติมชาติในคำพูดของตี้ชิงเมื่อครู่ทันทีซ้ำเพื่อให้ใช้กัวกงพอใจนางยังจงใจบรรยายซื่อจือให้นางเวทนายิ่งกว่าเดิมเล็กน้อย บรรยายหญิงสกุลเฉิงคนนั้นให้ร้ายกาจขึ้นอีกนิดตีเหยียนหลินฟังแล้วโกรธจนหัวเราะออกมา พูดจาเหลวไหลอะไรตอนนั้นข้าก็อยู่ที่นั่นด้วยเป็นเจ้าที่จงใจปล่อยสุนัขทำให้สตรีสกุลเฉิงตื่นตกใจคุณหนูเฉิงทนดูไม่ไหวจึงจับสุนัขของเจ้าไว้เหตุใดกลายเป็นจงใจหาเรื่องเจ้าเล่า รู้ว่าผิดแต่ไม่แก้ไขโกหกจนเป็นนิสัยขายหน้าสกุลตี้ของพวกเราจริงๆใครก็ได้เอาบทลงโทษตระกูลมาที ตีชิงได้ยินบิดาจะเอาบทลงโทษของตระกูลมาก็ร้องไห้จ้าทันทีฮูหยินผู้เฒ่าตี้ทั้งร้อนรนและสงสารกอดตี้ชิงไว้แน่นร้องไห้ตามไปด้วยหลานรักให้ย่ารับร่วมกับเจ้าด้วยก็แล้วกัน นายหญิงรองตี้โวยวายจนฟังไม่ได้ความทั้งขวางตรงหน้าฮูหยินผู้เฒ่าตี้ทั้งพูดกับตี้เหยียนหลินและสั่งให้สาวใช้รีบขวางบ่าวที่จะไปหยิบบทลงโทษของตระกูล ภายในห้องวุ่นวายยุ่งเหยิงให้ทันทีตีเหยียนเห็นมองดูภาพตรงหน้าแล้วรู้สึกปวดหัวขึ้นมาเขากดคลึงวางคิ้วนึกถึงคำพูดของเฉิงอี้จิ้นขึ้นมาทันใด ผ่านช่วงบ่ายไปแล้ว ใบหน้าตอนพูดจาและรอยยิ้มของนางยังคงติดตา แม้แต่เสียงพูดยังก้องอยู่ข้างหู ไฉกัวกงพูดว่าควบคุมซื่อจือไม่อยู่ เป็นเพราะท่านควบคุมให้อยู่จริงๆ หรือว่าไม่คิดจะควบคุมกันแน่ ตีเหยียนหลินราวกับถูกใครตบหน้าหนึ่งชาติ ความคิดกระจ่างขึ้นทันใด จริงสิ เขารู้มาตลอดว่าตี้ชิงไม่ยอมรับ ไม่ยอมฟังการอบรมสั่งสอน สอนหลายครั้งก็ไม่แก้ไข ดังนั้นทุกครั้งที่ติ ตีชิงทำผิด ตีเหยียนหลินขี้เกียจ จะฟังต้นสายปลายเหตุจนจบ ก็ให้คนหยิบไม้มาสั่งสอนเขา ฮูหยินผู้เฒ่าตี้ย่อมไม่อนุญาต ตีชิงร้องไห้โฮ สุดท้ายเรื่องนี้ทำได้เพียงจบลงอย่างวุ่นวาย ครั้งหน้าพอตี้ชิงรู้ว่าตนเองจะไม่ถูกลงโทษ ก็ก่อเรื่องใหญ่กว่าเดิม เป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆ วนไปไม่จบสิ้น ยิ่งตีชิงไร้กฎเกณฑ์มากขึ้น ตีเหยียนหลินก็ยิ่งไร้วี่แวว ที่จะทำสิ่งใดตามใจคิดเช่นกัน ความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาพ่อลูกก็จะยิ่งห่างเหิน เฉิงอี้จิน หญิงสาวอายุน้อยคนหนึ่ง มีสายตาร้ายกาจ มองสำรวจความคิดคนเช่นนี้ คำพูดประโยคเดียวก็พูดตรงอาการ ตีเหยียนหลินรอบคิดว่าจะทำเช่นนี้ไม่ได้ แต่บุตรชายมีไว้พึ่ง ไม่หวั่นเกรงอะไร เอาแต่ใจมากขึ้นทุกที เขาไม่ใช้ไม้ จะควบคุมสั่งสอนได้อย่างไร ตีเหยียนหลินรู้สึกไร้เรี่ยวแรง ถอนหายใจยาว ในสมองของเขามีความคิดลางเลือนอันหนึ่ง แต่ยังไม่ทันที่เขาจะจับได้ มันก็เลือนหายไปเสียแล้ว ฮูหยินผู้เฒ่าตี้เห็นไฟโทสะของตี้เหยียนหลินลดลงแล้ว จึงรีบให้สาวใช้ปกป้องตี้ชิงเดินออกไป ส่วนนางดึงตัวตี้เหยียนหลินเอาไว้ ไม่ให้เขาไปตีหลาน ตี้เหยียนหลินจงใจอย่างยิ่ง เขามีมารดาเพียงคนเดียว จะทำอะไรมารดาอายุมากของตนเองได้ ตี้เหยียนหลินทำได้เพียงลืมตาข้างหนึ่ง หลับตาข้างหนึ่ง ปล่อยตี้ชิงเดินออกไป ฮูหยินผู้เฒ่าตี้เห็นสภาพการแล้วก็วางใจในที่สุด นางรู้ว่าบุตรชายเป็นกัวกง ขุนนางสำคัญที่มีหน้ามีตาในราชสำนัก ฉุดหลังไปมาเช่นนี้ จะทำให้บุตรชายดูไม่ดี ฮูหยินผู้เฒ่าตี้ปล่อยมือ ส่งสัญญาณให้นายหญิงรองตี้ สะใภ้บ้านรอง ที่นี่ไม่ใช่เรื่องของเจ้าแล้ว เจ้าออกไปเถิด นายหญิงรองตี้ รับคำก่อนนำสาวใช้ถอยออกไป หลังจากทุกคนออกไปหมดแล้ว ฮูหยินผู้เฒ่าตี้ให้ตี้เหยียนหลินนั่งลง เราก็ถามว่า กัวกง เรื่องวันนี้เกิดอะไรขึ้นกันแน่ จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ